คลิปนี้มาสอนวิธีการเปลี่ยน โคม ไฟเลี้ยวนะครับ โคมไฟเลี้ยวบริเวณนี้นะครับว่า ทำยังไงนะครับ เราจะใส่ โคมไฟเลี้ยวแบบนี้ เป็น โคมไฟเลี้ยวรมดำแบบ ไฟวิ่งนะครับ แล้วก็มี daylight สีขาวด้วยนะครับ สำหรับ Revo นะมันจะต้องเดินสายตัวนี้เข้าไปในตัวรถนะครับ แต่สำหรับ Fortuner ก็ ไม่ต้องเดินนะครับ Fortuner สามารถ นำสายสีขาวนี้นะครับ มา แท็บ กับสายสีเขียว อันนี้ได้เลยนะครับ แท็บสายนี้ ต่อหรือว่าจะเอาตัวหนีบมาหนีบ ที่ เส้นสีเขียวนี้ได้นะครับ ตัวนี้ส่วน วิธีการถอดก็ไปดูคลิปก่อนจะสอนวิธีการเปิดครอบกระจกตัวนี้นะครับ ส่วนคลิปนี้ จะ สอนวิธีการถอดตัวนี้นะครับ ที่ก็เอามือดึงออกก็ได้อ๋อ ลืม เราเปิดมาปุ๊บเราจะเห็นน็อต ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองเห็นไหมครับ จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับให้ถอด น็อตสองตัวนี้นะครับ เวลาเราถอดน็อตสองตัวนี้แล้ว เราก็จะสามารถดึงชุดนี้ออกมาได้เลยนะครับ เมื่อเราถอดน็อตสองตัวนี้ออกนะครับ เราสามารถ ดึงมันออกมาได้นะครับ ดึงออกมาได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะหลุดออกมานะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นเป็นแบบนี้ เราก็ มันจะมีตัวล็อก เป็นตัวเสียบเฉยๆนะครับอยู่บริเวณนี้ ดึงออกมาได้เลย แล้วมันจะมีปลั๊ก อยู่ตัวนี้ทำมาแล้วนะครับมันก็เลยไม่มีปลั๊กเราก็ถอดปลั๊กออกมาแค่นั้นครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับจากนั้น มาดูที่ ตัวนี้นะครับ จะมีสาย ไว้เสียบ กับตัวปลั๊กที่เราถอดมานะครับ แดงก็คือไฟบวกนะครับดำก็คือไฟลบก็ไปเสียบได้เลยนะครับ ไปเสียบที่นี่ได้เลยนะครับ มันจะเป็นซ็อกเก็ตไว้เสียบอยู่แล้วนะครับแต่ตัวนี้มัน รถช่างนะมันตัดต่อมาแล้ว เสียบปุ๊บก็ติดเลยนะครับแล้วก็ ถ้าเป็น Fortuner ก็ นำสาย สีขาวนี่นะครับ ไปแท็บ กับสายสีเขียว บริเวณนี้นะครับ ส่วนวิธีประกอบก็ ต่อสายเสร็จแล้วก็ลองไฟแล้วก็ประกอบเข้าตาม เหมือนเดิมนะครับตามเดือยมัน นะครับ ให้มัน เข้ารูปเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่นะอันนี้ ช่าง มาบอกวิธีจากนั้นก็ ประกอบ เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ให้มันล็อกให้มันสนิทก็ ยึดน็อตย้อน ทำตามขั้นตอนที่ บอกไว้ที่แรกนะครับแค่นี้ครับง่ายๆไม่ยากนะครับ